Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาจากวิทยาลัยชุมชนปัตตานี สาขาการจัดการ เรียนวิชาจังหวัดศึกษา วันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักมัสยิดเก่าแก่ในประวัติศาสตร์ของจังหวัดปัตตานี นั่นก็คือมัสยิดกรือเซะนั่นเองค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
เราไปชมกันเลยค่ะ
โบราณสถานมัสยิดกรือเซะ ตั้งอยู่บ้านกรือเซะ หมู่ที่ 2 ตำบลตันหยงลูโละ อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี อยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ 6 กิโลเมตร อยู่ติดกับถนนสายปัตตานีนราธิวาส มัสยิดกรือเซะมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า มัสยิดปีตูกรือบัน ชื่อนี้เรียกตามรูปทรงของประตูมัสยิด ซึ่งมีลักษณะเป็นโค้งแหลมแบบกอธิกของชาวยุโรป และแบบสถาปัตยกรรมของชาวตะวันออกกลาง คำว่าปีตู แปลว่าประตู กรือบัน แปลว่าช่องประตูที่มีรูปโค้ง เป็นอาคารก่ออิฐถือปูน ขนาดกว้าง 15.10 เมตร ยาว 29.60 เมตร สูง 6.50 เมตร เสาทรงกลม เลียนรูปลักษณะแบบเสากอธิกของยุโรป ช่องประตูหน้าต่างมีทั้งแบบโค้งแหลมและโค้งมนแบบกอธิก โดมและหลังคามีรูปทรงโค้งมน อิฐที่ใช้ก่อมีลักษณะเป็นอิฐสมัยอยุธยา ตรงฐานมัสยิดมีอิฐรูปแบบคล้ายอิฐสมัยทวารวดีปะปนอยู่บ้าง
และในหนังสือซยาเราะห์ปัตตานีของฮายีวันฮัสซัน ได้กล่าวว่า สุลต่านลองยูนุสเป็นผู้สร้างประมาณปีฮิจเราะห์ 1142 ตรงกับพุทธศักราช 2265 ในสมัยอยุธยาตอนปลาย เหตุที่ก่อสร้างไม่สำเร็จ เนื่องจากเกิดสงครามแย่งชิงราชสมบัติ ระหว่างสุลต่านลองยูนุสกับราตูปากาลัน ซึ่งเป็นพระอนุชาของพระองค์ หลังจากสุลต่านลองยูนุสสิ้นพระชนม์แล้ว ราตูปูยุทธได้รับตำแหน่งสุลต่านเมืองปัตตานีคนต่อมา และได้ย้ายศูนย์การปกครองเมืองปัตตานี ไปตั้งอยู่ณบ้านปูยุทธ ปัจจุบันในเขตท้องที่ตำบลปูยุทธ อำเภอเมืองปัตตานี บริเวณที่ตั้งวังของระตูปูยุทธ ยังคงปรากฏร่องรอยกำแพงอยู่จนบัดนี้ จึงไม่มีใครคิดสร้างมัสยิดกรือเซะต่อเติม ทิ้งไว้รกร้าง จนเกิดเป็นตำนานเล่าสืบต่อกันมา ส่วนประวัติการสร้างมัสยิดอีกกระแสหนึ่งมาจากความเชื่อเรื่องตำนานเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวว่า ลิมโตเคียม พี่ชาย ซึ่งมาเข้านับถือศาสนาอิสลามที่ปัตตานี ต่อมาในสมัยรายาบีรู พ.ศ. 2159 ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ควบคุมการก่อสร้าง แต่กลับสร้างไม่สำเร็จ สร้างถึงยอดโดมคราวใดก็พังทลายลงมาทุกครั้ง ทั้งนี้เนื่องจากในสมัยนั้นช่างยังขาดความรู้ในการก่อสร้างหลังคารูปโดม การก่อสร้างจึงยังคงค้างคาและทิ้งร้างมาเป็นเวลานาน ในปีพ.ศ. 2525 กรมศิลปากรได้ทำการบูรณะในวาระแห่งปีเฉลิมฉลองกรุงเทพมหานคร มีอายุครบ 200 ปี และในปีพ.ศ. 2542 กรมศิลปากรมีโครงการปรับปรุงบูรณะภายในให้สามารถปฏิบัติศาสนกิจได้ ส่วนภายนอกยังคงรักษาสภาพโบราณสถานเอาไว้เช่นเดิม สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ